สวัสดีฮะ Artinksurvive นะฮะ อยู่เกม PUBG mobile เพิ่งเริ่มเล่นเลย ยังไม่รู้ว่าระบบมีอะไรบ้าง เพิ่งเริ่มเล่นเอง โอ้ย โอเค ใครรู้อะไรก็บอกได้นะ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะลงคลิปแบบ วันละครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่โทรศัพท์มีปัญหาเลยต้องรอโทรศัพท์ใหม่ ก็ได้มาก็อัดคลิป พับ จี ซะเลย เออ เดี๋ยวเบาเสียงเกมนิดนึง คลิปที่แล้วมันมีปัญหาเรื่องเสียงพูดมันผมเบาเกิน อันนี้ได้ไมค์มาแล้ว โอเค ใครมีแบบทิปอะไรแบบแนะนำก็บอกได้นะครับ พวกเกี่ยวกับเกมอะไรเงี้ย เออ โอเคครับ ถึงหน้าล็อบบี้แล้ว มันเรียกว่าล็อบบี้หรือเปล่าวะ อันนี้คือตรงให้รออะ เพิ่งโหลดมาเล่นเองเมื่อคืน ไม่ได้ตั้งค่าอะไรนอกจากไอ้ปุ่มสีแดงๆนั่นน่ะ เปลี่ยนเป็นสีแดง คิดว่ามันน่าจะเล็งได้ง่ายขึ้น
Someone has been here.
ชื่ออาโตะคุงนะครับ เพิ่มเพื่อนกันได้นะ ชวนเล่นกันได้ โอเคครับ ถึงหน้าเกมแล้ว ไม่รู้ว่าเสียงมันจะดังไปหรือเปล่า ขอเสียงอีกหน่อยนึงละกันเสียงเกม โอเค เราตามเพื่อนไปกันดีกว่า เพื่อนลงไหนเราลงนั่น กลัวตาย
Let's go!
ตอนนี้ผมอยู่บอลไอวีแล้วนะ อืม ก็เพิ่งเล่น เอ่อ มาฝึกฝีมือแป๊บนึง แล้วก็อัดคลิปเลย โอ้ เครื่องบินมาก็ลงเลยเพื่อน ไม่กล้าลงคนเดียวอ่ะ <laughs> กลัวตาย ผมจะไม่รู้เลยว่าอันไหนมันดี อันไหนไม่ดี พวกปืนพวกอะไร อ่า แมปไม่โหลด เราติดตามเลยละกัน โอ้ โอเค เอ้ย ไม่ลงด้านบนนะ โอเคครับ ถึงพื้นแล้ว ฟาร์ม ฟาร์มของ ฟาร์ม ของ
I need consumables.
โอ้ย มือโดน ระเบิดเสียง เก็บไว้ เก็บไว้ พี่เจอ เอ เค อะ โอเค ลูกซอง ก็
I need consumables.
มันชอบโดนว่ะ โอเค ผมตั้งเป็นแบบเก็บของ แบบเก็บเองอะ ผมว่ามันสะดวกกว่า
I need consumables.
แบบมีทางเลือกไง โอเค หมวกสาม เกาะหนึ่งหมวกสาม เป็นอะไรที่สมดุลกันจริงๆ เอ๊ะ มีคนยิงกันวะ แถวเนี้ย ไปฟาร์มของกันแล้วกัน ให้เพื่อนจัดการเลย เสียงคน โอ้ย มาดี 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 ใช้ใช้ปืนพกซ้ำ ซ้ำเลยละกัน อ่า ห่วงคิวครับ
I need consumables.
โอเค เพื่อนเราจัดการแล้ว เอายิงทำไมเพื่อน ดูดิมีอะไรของ กระเป๋า โอเค โอ้ เอาเพื่อน <laughs> มันจะใช้สไนสักหน่อยแต่ไม่มีกระสุนเลย เติมกระสุนแป๊บ <laughs> เพื่อนไม่มีปืน อะไรเอาไง รอเพื่อนเหรอ ยิงเลย <laughs> เอาเก็บไม่ทัน ไม่เป็นไรเพื่อนได้บ้าง แต่กระสุนเราก็เหลือน้อยนะ เอาไง ไปไหนต่อเพื่อน ฟาร์มของต่อๆไป ผ้าพันแผล เอ้ยมีกระทะ สุนเล็ง อะไรเพื่อนยิงอะไรอ่ะ สุดเล็งเอียงโอเค เพื่อนยิงอะไร โอ้ เออ เออ จัดการจัดการเลยเพื่อนเออ ขอของบ้างเออได้กระสุนลูกซองเพิ่ม สุนลงเอียงสุนเล็กเอียง สุนเล็งทุยสุนเล็งเอียงเออใช้ยังไงวะ ยังไงอะ โอ้โหผมไม่เคยใช้อะ ผมเพิ่งเล่นอะก็เลยไม่รู้มันใช้ยังไงอะ เล็งเอียงเล็งยังไงวะเอียง อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค get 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 เอาเพื่อนไปนู่น <laughs> เรามาทางนี้ทำไมวะ เอาว่า ได้ magazine ลูกซองเพิ่ม มันเจอคนอะตาฝาดไปเปล่าวะ อืมและ เราเก็บอะไรมา ของที่มันไม่ใช้มันจะมีพวกไอ้นั่นใช่ไหม ไอ้เครื่องหมายอะ โอเคไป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  ตามเพื่อน เพื่อนก็ฟาร์มอยู่แถวนี้แหละ ใครรู้แบบเทคนิคอะไรเกี่ยวกับเกมบอกได้นะ ผมอยากใช้ sniper อะแต่ผมหาไม่เจอ เจอเป็น sniper แบบแบบปืนกลอะเออ ที่มันแบบในนั้นอะในกล่องศพเมื่อกี้ แต่เพื่อนเอากระสุนมาหมดเลยก็ไม่ได้ใช้ ไม่รู้มันใช้กระสุนอะไรหรือเปล่ามันแยกกระสุนมันยังไงผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะ <laughs> เพิ่งเริ่มเล่นอะ ของมันมีเยอะมากเลยให้เก็บอะ เยอะกว่าเกมแบบเกมเกมนึงอะเออ <laughs> อย่าดราม่านะ มันก็ดีทุกเกมแหละ โอเคไป อะไรอะ หน้าไม้ กับดัก น้ำมัน น้ำมันต้องเก็บไปปะ เรามาหน้าเรา คนโทรมา โทรมาอะไรตอนเล่นเกม เพื่อนยิงกันอยู่เลยกะว่าจะไปแบบบวกสักหน่อย มีคนโทรมาสั่งงั้น แอบได้ปะวะ เอ้า <laughs> เล่นไปมั่ว ก็เพิ่งเล่นนะไม่รู้อะไร คือแบบของตรงไหนมัน drop เยอะ drop น้อยของตรงไหน drop ของดีก็ยังไม่รู้เลย บอกกันได้นะครับ โอเคเราอยู่แถวๆขอบวง ไปทางไหนกันดีเพื่อน
I need consumables.
เนี่ยมันโดนปุ่มเนี่ย เดี๋ยวตั้งค่าแป๊บ เอาแบบเดิมแล้ว กัน
Let's go!
อ๋อติด เราต้องคอยออกมาดูเพื่อนด้วย
I need consumables.
เนี่ยมันโดนไอ้ปุ่มเนี่ยตลอดเลย ปรับยังไงวะ เวอร์เดี๋ยวครับเจอคนเจอคน เพื่อนน่าจัดการไปแล้ว โอ้ยใครแชทมา โอ้โหแชทมาตอนเล่นเกม อ้า เออ เรียบร้อยแตกหนึ่งครับแตกหนึ่ง เอายิงไม่โดนอะไรกันครับเนี่ย โอเค ล้มสองแล้วล้มสองเอ้ามาลัดคิวผม ทีหลังต้องแบบเจอแล้วซ้ำเลยล้มแล้วซ้ำ โอ้โห ที่ จริงมันควรใช้กระสุนปืนพก
Fall back to safe zone.
ไม่ใช่กระสุนปืนพกปืนพกอะซ้ำ เมื่อกี้ลืมจะได้ประหยัดกระสุนหน่อย ลูกซองเหลือไม่กี่นัดเอง โอ้ย
Fall back to safe zone.
เมื่อกี้เป็นอะไรวะยิงไม่โดน ยิงน่าหลายนัดโอ้เสียกระสุนฟรีเลย เอ้ยวงห่างจากเราแล้ว มันต้องหากระสุนลูกซองครับ ตอนนี้มีแค่ไม่กี่ไม่ไม่ไม่ตอนมันมีแค่นี้ก็ใช้หมดเร็วมากเลยนะ
Search for vehicles.
เออ ต้องหากระสุนหากระสุน ไม่รู้ว่าพลาดกระสุนที่ไหนไปหรือเปล่า
Head toward this point.
โดนอีกแล้วจะยกกดยกเลิกแต่ไปทางนู้นเฉย ลูกซองโอเคเจอแล้ว โอเค คลิปต่อไปผมจะอัดเกม Roblox นะครับ ใครมีด่านแบบพวกแมปอะไรมันๆก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ จะจะไปลองอัดแล้วก็เล่นดู น่าจะหนุกอยู่ อืม ไม่มีคนเลย คนเหลือสามสามเอง อยู่ไหนกันเอ
I need consumables.
่ย ไม่โดนอีกแล้ว โอเคเข้าวงมาแล้ว แล้วเราฟาร์มในเมืองดีกว่าในวงอะ หรือมันควรอยู่นอกวงก่อน แล้ววงแคบค่อยเข้าวง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ เอ้ยเจอเกาะ เกาะสามหมวกสามแล้ว เพื่อนเอายาเป้าเพื่อน ปืนพกไม่เอา เราไปอยู่ที่สูงๆดีกว่า ลูกสอง มา วงไปอีกแล้วอะ เพิ่งเข้าวงมาเอง มัน อุ้ย เรียบร้อย อืม ถ้ามามองกระสุนปืนพกวะ ไม่รู้ โอเค เข้าวง เข้าวง
Head toward this point.
อืม ลืมไปว่าลูกซองก็มีเล็ง มันติดเกมนึงมา เออ ก่อนที่มันจะมาเล่นเกมนี้ โอเค ไปไป มือโดนอีกแหละ มันกด มันกดย้ายตรงไหนวะ
I need consumables.
อีกแหละ เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ อ๋อ เพื่อนมารับ โอเค โอเค ไปไป อ่ะ ให้ขับเหรอ เจอใครเลยอะ
ได้
แมปล้างไปเลย หาคนยาก เอ้ย เจอ เจอ เออ โอเค เพื่อนเราโคตรซาดิสขับรถชนเลย ไปไปไป เอาของ เอาของ เก็บของ เป็น first person มากกว่า โอ้โห ทักอะไรกันมาเยอะแยะ เออ รู้สึกว่าเล่นง่ายกว่าเยอะเลย แล้วเราน่าจัดการมันไง จัดการแล้ว จัดการได้แค่สามคิวเอง
I need consumables.
เฮ้ยกระเป๋า ไอ้กระเป๋าสโคปใหม่ โอเค โอ๊ย ก็ว่าอยู่เพื่อนยิงอะไรกัน ทำไมไม่เห็นวะ ไป ผมไม่ได้ยิงเลยสักนัด <laughs> หรือยิงไปวะ
I need consumables.
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วนะ เฮ้ย airdrop ไป ขอ sniper นะเพื่อน <laughs> มันเปิดไมค์เพื่อนไม่ได้ยิน มีอะไรให้เอ่ย ว้าว ตอนไหนก็ได้เกาะสาม เฮ้ยเจอคน เจอคนตรงนู้น เออ สวย เออ
I need consumables.
เรายิงแค่ไม่กี่นัดเอง ไม่โดนด้วย ปืนดีจัด เพราะผมควรควรเป็นปืนนะ เออ ไหนอะ โอ้โห อันนี้ก็ดีดอะ โดน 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 โดนไป ไปเลย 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 มันหนี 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 ไปเลย
Head toward this point.
อยู่ไหนแล้ว ไหนอะ เมื่อกี้ยังเห็นมันวิ่งไปทางนั้นอยู่เลยอะ เพื่อนเราน่าจะตามไปแล้ว โอเคครับ ชนะ แทบไม่ทำอะไรเลยตานี้ โอ้โห เพื่อนฆ่าทั้งสิบเอ็ดเราฆ่าได้แค่สามคนเอง โอเค เรียบร้อย วันสามแล้ว อ้าว บอลไอวี เออ บอลไอวีแล้ว มันดูยังไงวะ ปิดปิด โอเค เป็นอาร์บี ผมก็ยังเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเก่งนะ ใครมีเทคนิคอะไรก็บอกผมได้นะครับ โอเคนะ ก็ชุดนี้ ชุด ชุดฟรี โอเคนะ ก็สำหรับเกมนี้นะฮะ อ่า คงต้องลากันไปเท่านี้แล้วล่ะครับ เดี๋ยวเจอคลิปต่อไปนะ เกม Roblox คลิปต่อไป แน่นอน เดี๋ยวอีกสองวันลงคลิปครับ บาย Roblox